มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ กว่าจะตัดคลิป กว่าจะลงคลิปได้ในแต่ละวัน สวัสดีค่ะ สวัสดีไร่ชอเจริญการเกษตรและชาวไร่ รวมทั้งสตอรี่ของเราด้วยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้ว หลังจากที่เรากลับมาจากไร่นะคะ เราไปเก็บเมื่อวานนี้มีโอกาสได้ไปไร่ไปเก็บภาพบรรยากาศ การดันที่นาเราเอาไว้เพื่อที่ทำนาในฤดูถัดไปนะคะ วันนี้ก็เลยได้ลงคลิปสั้นๆ เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกัน เก็บภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนาที่ยังว่างเปล่า <laughs> ยังว่างเปล่านะคะ กลับมาจากในไร่เราก็นี่แหละค่ะ เข้ามาดูพ่อทำ ข้อไก่นะคะ ไก่เลี้ยงของเราเนี่ยค่ะ ไก่พันธุ์พื้นบ้านของเรานี่แหละ ไม้ที่เราใช้ทำก็คือไม้ที่เราปลูกและทำเองนี่ ตัวติดกันตลอดนะคะ อันต่อต่อต่อ ไม้นี่คือไม้ที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ตามแดนตามขอบรั้วบ้านถึงเวลาเราตัด อันนี้เป็นไม้ที่นานแล้วค่ะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เราเป็นเด็กอะค่ะ ถ้าจำไม่ผิด พ่อก็ลาก แล้วก็ตัดเอากิ่งไว้เผาถ่าน ไว้ใช้ในครัวเรือน แล้วก็เอาไม้เพื่อที่จะมาทำข้อไก่และโรงรถ อันนี้คือข้อไก่ที่อันใหม่ สังกะสีก็อันเก่านี่แหละค่ะ เราก็เอามาแดบ แล้วก็มาทำพื้นใหม่ เพื่อที่จะให้เขาได้มีที่อยู่นะคะ อันเก่าก็รู้สึกมันผุพังแล้ว ตามเวลา ก็เลย อันนี้ก็จำไม่มี <laughs> เราก็เลยได้ทำใหม่นะคะ สายๆมาเราก็เก็บถ้วยเก็บชาม เตรียมพื้นบ้านเพื่อที่จะเตรียมงานในวันอาทิตย์นี้นะคะ อย่าง อ่า เราลืมบอกไปว่าวันที่สิบนี้คือเราจะทำบุญบ้านแล้วก็ทำบุญหาแม่นะคะ หาปู่หาย่าหาพ่อที่ล่วงลับไป <coughs> ขอโทษนะคะ ก็เลยแบบว่าเคลียร์ เคลียร์บ้านสักนิดหน่อย พอดีเจ้าตัวแสบไม่สบายก็เลยได้อยู่บ้าน ก็เลยอนอัวอุกอิกกันอยู่สองคนแม่ลูก เราก็ด้วยความที่มีคนแค่จำกัดนะคะ แล้วเราก็ว่างงานถ้วยชามที่เก็บสะสมเอามา ก็เลยได้เอาออกมาใช้งวดนี้แหละค่ะ นี่คือส่วนน้อยที่แม่ได้เก็บรักษาเอาไว้ให้ลูกให้หลานนะคะ วันงานก็ได้ได้เอาออกมาใช้ ส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่งานใหญ่อะไร เราก็จะใช้ถ้วยชามจานของเราเองนี่แหละค่ะ เราก็เลยต้องจัดเตรียมเอาไว้เพื่อให้น้าๆและก็น้องนะคะ ที่จะลงมาช่วยงานเราในวันที่สิบนะคะ ก็ไม่ได้จัดงานใหญ่อะไรโตอะไรมากมายแค่ เลี้ยงภายในกันนะคะ เลี้ยงแล้วก็ทำบุญบ้านไปพร้อม หลังจากนี้ก็วันที่สิบเอ็ดลูกสาวก็จะเดินทางลงใต้นะคะ ก็เลยถือทำบุญบ้านแล้วก็ ทำบุญหา แม่ไปพร้อม เพื่อที่จะให้ได้เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและก็หลานนะคะ นี่แหละค่ะ หนึ่งวันของเรา ดูไม่มีอะไร แต่ก็ดูยุ่งวุ่นวายมาก อยู่คนเดียวนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายคลิปต่อๆไปให้ดู ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ